อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่นชิ้นนี้กันครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือเจ้า Turtle เป็นเจ้าเต่าจากทะเลลึกนั่นเอง นี่เป็นแบบชนถอยนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้เลยครับ แทนแทนมาได้ครับ มันชนมือ แล้วมันก็จะถอยไปแบบนั้น ว้าว เรามาเปิดตัวชนถอยตัวอื่นกันบ้างดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นตัวเจ้าตัวชนถอยเหมือนกัน เป็นเจ้าแมลงวันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ครับมันเป็นเจ้าผึ้งปิดเจ้าเต่าไปก่อน อืมตัวนี้ frog กบตัวสีเขียวมีเสียงมีไฟ และส่วนเจ้าตัวนี้ duck เจ้าสุนัขตัวสีขาว เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ ต่อไปคือเจ้าไดโนเสาร์แบคิโอซอรัส อ้าวรู้สึกว่าขามันจะหักใช่ไหมครับหน้า มันย่ำอยู่กับที่ แล้วเจ้าตัวนี้ elephant เป็นเจ้าช้างสีชมพูนะครับ อาจจะเป็นช้างเพศเมียหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเจ้า crocodile crocodile มันมีปาก งับไปงับมานะครับ ตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส และจากเจ้าตัวนี้ horse เฮ้ย เจ้าหมามันวิ่งถอยหลัง เฮ้ย เฮ้ย เจ้าหมา มันวิ่งท่าแปลกๆ แล้วตัวนี้ก็คือเจ้า zebra ม้าลาย แล้วส่วนตัวนี้ spider เป็นเจ้าแมงมุมนั่นเอง ตัวนี้เรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจ มันมีปีกด้วย มันวิ่งไปแล้ว โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.